สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูหลักการขยายเสียงของแอมป์คลาสต่างๆ กันต่อเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของแอมป์คลาส B แต่เดี๋ยวเราไปสรุปการทำงานของแอมป์คลาส A สั้นๆ กันอีกครั้งนะครับ แอมป์คลาส A มีประสิทธิภาพการทำงานต่ำคิดเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะจะใช้ทรานซิสเตอร์ตัวเดียวในการขยายสัญญาณทุกอย่างทั้งบวกและก็ลบ ก็ถือว่าหนักหนาเอาการ หากต้องการทรานซิสเตอร์ที่ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ก็ต้องไปลดตัวต้านทานลง เพื่อให้กระแสมันวิ่งได้ดีขึ้น แต่ทรานซิสเตอร์ก็จะร้อนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อดีของมันก็คือเสียงจะเหมือนต้นฉบับมากที่สุด ทีนี้มาพูดถึงแอมป์คลาส B กันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าแอมป์คลาส A ค่อนข้างมาก ส่วนหลักการต่อใช้งานจริงๆแล้วมันต่อง่ายกว่าคลาส A ด้วยซ้ำ ซึ่งการต่อคลาส B มันจะใช้ทรานซิสเตอร์อยู่ สอง ตัว ซึ่งก็คือชนิด เอ็น พี เอ็น และชนิด พี เอ็น พี ดังรูปนี้นะครับ แล้วสัญญาณ Input จะเข้าไประหว่างขา B ทั้งคู่ ทำการขยายสัญญาณ Output ออกมา สังเกตว่าทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นส่วนที่เติมเต็มช่วงลบของสัญญาณ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างดีเยี่ยม และทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ก็ทำงานช่วงบวกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเช่นกัน ตอนนี้ประสิทธิภาพของทรานซิสเตอร์ที่ทำงานเป็นคู่ของเรานั้นทำงานได้ดีอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทีนี้มาดูข้อเสียของมันบ้างนะครับ คือมันจะมีการบิดเบือนของสัญญาณที่ค่อนข้างสูง นั่นก็คือการไขว้เขวของสัญญาณ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ทรานซิสเตอร์อย่างที่เพื่อนๆรู้ มันจะเริ่มการทำงานเมื่อมีแรงดัน บี อี เปิดการทำงานของมันประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Input ที่มีแรงดันต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ จะไม่มีสัญญาณอะไรเกิดขึ้น และนี่แหละครับ คือการบิดเบือนของสัญญาณ หรือเราเรียกว่า crossover ถ้าผมจะจำลอง scope ของการทำงานฝั่งบวก ซึ่งอยู่ระหว่าง ศูนย์ โวลต์ ศูนย์จุดห้า โวลต์ และ หนึ่ง โวลต์ สัญญาณทั่วไปปกติมันก็ควรมีรูปคลื่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับคลาส B แล้วจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสัญญาณเสียงที่เป็นบวก แรงดันต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ จะไม่มีสัญญาณใดๆเลย ผ่านทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น ไปได้ และทรานซิสเตอร์ก็จะปิดการทำงานของมันไปดื้อๆ เมื่อมีแรงดันต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ และมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ในฝั่งด้านล่างของสัญญาณเสียงลบ สังเกตว่าสัญญาณของเราจะหายไป เพราะมีแรงดันจุดเปิดไม่มากพอ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ได้ค่อนข้างผิดเพี้ยนมากครับ สรุปว่าคลาส A เสียงดีแต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ส่วนคลาส B มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่มีการบิดเบือนของสัญญาณสูง และไม่ค่อยเป็นที่นิยมสำหรับหมู่นักเล่นเครื่องเสียง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในคลิปถัดๆไป เราจะนำข้อดีของทั้งสองคลาสนี้ มารวมกันเป็นคลาส เอ บี ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ